สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและรับกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานมาว่าอีวานโทนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าเหนื่อยราวๆ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หากย้ายมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้และถ้าเกิดว่าเขาได้รับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆทางอีวานโทนี่ก็จะได้รับค่าเหนื่อยแพงกว่า bruno เฟร์นันเดสที่ หนึ่งหมื่น ปอนด์ซึ่งปัจจุบันนี้ทาง bruno เฟร์นันเดสได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรแมนยูอยู่แค่ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นและถ้าเกิดว่าอีวานโทนี่ย้ายมาแมนยูและก็ได้ค่าเหนื่อยตามที่ข่าวนี้เป็นจริงเขาก็จะมีค่าเหนื่อยแพงเป็นอันดับห้าของสโมสรซึ่งจะเทียบเท่ากับอองโตนี่มาซิยาวเมสันเมาส์แต่ค่าเหนื่อยของเขานั้นจะยังน้อยกว่า casemiro จาดอน sancho ราเฟลวารานและก็มาคา rashford และเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้สโมสรเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวของอีวานโทนี่อยู่ในราคาที่ค่อนข้างจะสูงแต่ด้วยสัญญาของเขากับเบรนท์ฟอร์ดกำลังจะจบลงประจวบเหมาะกับตัวนักเตะเองเนี่ยก็อยากจะย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เลยทำให้สโมสรเบรนท์ฟอร์ดไม่มีทางเลือกจึงยอมลดราคาค่าตัวของเตะลงมาเหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ในส่วนของค่าเหนื่อยของนักเตะกับสโมสรปลายทางนั้นทั้งคู่ก็ต้องไปเจรจากันเองซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีอยู่สามสโมสรที่สนใจจะดึงตัวอีวานโทนี่ไปร่วมทีมนั่นก็คืออาร์เซนอล เชลซี และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยสื่อเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าสาเหตุที่สโมสรแมนยูสนใจอีวานโทนี่ก็เพราะว่าสโมสรแมนยูอยากจะให้อีวานโทนี่เข้ามาทดแทนตำแหน่งของอองโตนี่มาซิยาวที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรแมนยูแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่าสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรยูเวนตุสกำลังให้ความสนใจมาร์คซิยาวอยู่ในเวลานี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ตามรายงานจากเดอะซันและก็โทโทสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของมาร์คคิสลีย์ผู้สื่อข่าวจาก The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของวิลลี่คัมบาร่ากำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี้โดยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงกับแมนยูหลังจบซีซั่นนี้และทางสโมสรแมนยูเองก็ไม่มีแผนจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากสโมสรแบบฟรีๆโดยทางสโมสรแมนยูจะมีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับวิลลี่คัมบาร่าได้พิจารณานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของยูไนเต็ดมันเพอร์เทียนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูกำลังให้ความสนใจคิวเบอร์รี่ฮอนนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้โดยว่ากันว่าสโมสรแมนยูนั้นได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มการเล่นของเขาแล้วและได้ประทับใจฟอร์มการเล่นของเตะรายนี้เป็นอย่างมากโดยมีการคาดหวังกันว่าถ้าเกิด eriksen ย้ายออกจากสโมสรแมนยูหลังจบซีซั่นนี้คิวเบอร์รี่ฮอนคนนี้จะเข้ามาเป็นตัวแทนของ eriksen ด้วยคุณสมบัติที่เป็นไปได้ในทุกตำแหน่งในแดนกลางทำให้นักเตะรายนี้มีโอกาสสูงมากที่จะย้ายเข้ามาสู่สโมสรแมนยูในซัมเมอร์นี้นะครับโดยผลงานของเจ้าตัวในลีกแชมเปี้ยนชิพกับเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้ก็คือลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดยิงไป สิบสอง ประตูแล้วก็ทำไป สิบสาม แอสซิสต์นะครับนับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับและดูเหมือนว่าค่าตัวของเตะรายนี้จะค่อนข้างจะถูกเหมือนกันเพราะว่าเขาพิจารณาที่นักเตะเล่นในลีกนั้นๆซึ่งทางคิมเบอร์รี่ฮอนเนี่ยเขาก็อยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพซึ่งค่าตัวเนี่ยมันก็จะไม่แพงเหมือนพรีเมียร์ลีกของเรานะครับก็ถ้าเกิดว่าแมนยูสนใจก็ต้องรีบไปปิดดีลนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าทางเลสเตอร์ซิตี้ก็ประสบปัญหาทางการเงินเช่นกันนะครับดังนั้นสโมสรแมนยูต้องรีบแล้วนะครับสำหรับดีลนี้ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของบิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูต้องการขายอารอนวานบิสก้าออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะนำเงินจากการขายวันบิสก้าไปซื้อเจเรมี่ฟิมบงมาร่วมทีมนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรแมนยูอาจจะเปิดการเจรจากับสโมสรไลป์ซิกในการดึงตัวเบนจามินเซโก้เข้ามาร่วมทีมโดยทางสโมสรแมนยูนั้นมองว่าเบนจามินเซโก้จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่กับลาสมุสลุนหลังจากที่พวกเขาจะแยกทางกับอองโตนี่มาซิยาวหลังจบซีซั่นนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Academy Scoop นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูสนใจอาซี่เกกองกลางดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของลีดยูไนเต็ดมายาวนานแล้วแต่อุปสรรคในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ก็คือว่าข้อตกลงส่วนตัวเนื่องจากครอบครัวของนักเตะรายนี้เนี่ยเป็นสาวกของลีดยูไนเต็ดมาอย่างเนิ่นนานในสมัยปู่เขาเนี่ยก็เป็นนักบอลของลีดยูไนเต็ดและมาสมัยพ่อของเขาก็เป็นนักบอลของลีดยูไนเต็ดและก็มาสมัยลูกหลานของเขาเนี่ยก็ยังเป็นนักบอลของลีดยูไนเต็ดดังนั้นหากสโมสรแมนยูต้องการที่จะเซ็นสัญญาเตะรายนี้จริงๆสโมสรแมนยูก็อาจจะได้พูดคุยกับเหล่าบรรดาสมาชิกในครอบครัวของเตะรายนี้เสียก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport Italia นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรฟูแล่มจะลองยื่นข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์สลับการเซ็นสัญญากับโซเฟีย อัมราบัตให้กับสโมสรฟิออเรนติน่าพิจารณาหากเขาย้ายออกจากสโมสรแมนยูหลังจบซีซั่นนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับที่เรามารายงานว่าแผนการสร้างสนาม oldtrafford ใหม่ของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตและดูเหมือนว่าในอนาคตอันใกล้นี้กำลังจะมีการประชุมกันเกิดขึ้นซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าคนที่จะเข้ามาประชุมหรือร่วมลงทุนในการสร้างสนาม oldtrafford ใหม่ขึ้นมานั้นจะมีลอร์ดเซบาสเตียนโคลประธานกีฬาโลกเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้และก็จะมีแอนดี้เบิร์นแฮมนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ซาร่าทอสกรรมการในสภาของ oldtrafford และก็จะมีอดีตกัปตันทีมแมนยูอย่างแกเรเดวิลเข้ามาร่วมประชุมในการหารือเพื่อสร้างสนาม oldtrafford ขึ้นมาใหม่ในอนาคตนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของคริสวิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าแมวมองของแมนยูถูกพบเห็นที่ประเทศบราซิลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยว่ากันว่าเหล่าบรรดาแมวมองแมนยูนั้นกำลังเช็คฟอร์มการเล่นของกุสตาโวนูเยสปีกวัย สิบแปด ปีของเกมิโอทีมจากลีกบราซิลซึ่งมีการกล่าวกันว่าสโมสรแมนยูให้ความสำคัญกับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นนักเตะที่อยู่กลุ่มเป้าหมายอเมริกาใต้ที่แมนยูอยากจะเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่านักเตะรายนี้กำลังถูกสโมสรแมนยูประเมินราคาค่าตัวของเขาก่อนที่จะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับเขานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนยูยังไม่มีการติดต่อหากุนซือคนใหม่แต่อย่างใดและดูเหมือนว่า eriktenhak อาจจะได้เป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นหน้านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะต้องเผชิญกับการสูญเสียเซนเตอร์แบ็กคนเก่งของพวกเขาอย่างมูรินโญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้ซึ่งมูรินโญ่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับเตะรายนี้เนี่ยเคยอยู่ในกลุ่มอะคาเดมี่ซิตี้กรุ๊ปก็เป็นกลุ่มของอ่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับเป็นของเจ้าของเขานั่นแหละครับแต่สุดท้ายเขาก็ถูกขายออกจากเครือข่ายซิตี้กรุ๊ปให้กับสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคา สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นและหลังจากที่เขาย้ายมาสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเขาก็ได้สร้างผลงานอันน่าประทับใจหลายต่อหลายครั้งโดยการลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดในฤดูกาลนี้และยังสามารถพานอตติงแฮมฟอเรสต์ผ่านอุปสรรคที่เลวร้ายมาหลายต่อหลายครั้งอีกด้วยนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ